สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังปูเป้นะครับผม
ไปลบผมหงอก
วันนี้ก็มีโอกาสได้มาที่หมู่บ้านตากลางหมู่บ้านช้างนะครับ มาหาน้องใบข้าวครับผม ใบข้าว อืม น่ารักมากเลยนะครับ น้องใบข้าว <laughs> พาลูกชายมาด้วย
อะไรมาเด็ดตุ๊กตาอย่างนี้ นั่นเลยนะพี่
ลอยเลยนะ
มา
เลยละเรียนใบเรียนตุ๊กตาไป
พี่น้องมายามถึงก่อน
พี่น้องไม่ยาม
พี่น้องมาหา
น้องใบข้าว
ผมวนหาแต่ก่อนก่อน
ชะอุ้ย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  <laughs> น่ารักครับ
นี่เฮียเนี่ยก้อนลบผมงอก
นี่ แม่ตายอรไทย โอ้ สมบูรณ์ดี ถ้ามีโอกาสมาก็แวะมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม
ที่หลัง
ไม่ค่อยได้มานะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามาก็
ต่อให้เขาพูดเป็นหลัง
ไกลพอสมควร
พูดไปเล่นมุมพุ่น
ไป
ที่หลัง
ไป ไปเล่นตุ๊กตาบน
ที่ดี
เล่นตุ๊กตาบนเออนะ เล่นตุ๊กตาเลย
เอาไปเพื่อก้มหลังขึ้นขึ้นหลังเลยแหละ
ฮึบฮึบฮึบ
แต่ว่าเอาใหม่อันนี้ไปนำเรื่องที่ดัก ทำถือใหม่น้ำตาอยู่ กูน้ำตาเอง
เย้
บาดจะตายเลย เด็กเอาวัน
โอ้ยบ้านหลังใหญ่ครับ น่าอยู่มากครับผม นู่นหลายห้องครับที่พัก เดินตามพ่ออย่างเดียวเลยครับ
มา มามาขี่ขี่หลังให้น้องขี่หลังมามา
ไปละไปละ ขี่หลัง ขี่หลัง <laughs> เอาขี่หลัง ไป ไปดูครับ ช้างขึ้นหลังคน <laughs> อุ้ย อุ้ย เอ้า ยะ
ปวดปวดปวดท้ายจริงเลย
ไอ้ยะอุ้ย เอ๊ะ ขึ้นแล้วครับผม โอ้ เคยเห็นแต่คนขี่ช้างครับ อันนี้ช้างขี่คนเลย
มาโคตรแต่เด็กขี้กันปุ๊บถอยได้บ่เนี่ย
<laughs> เนี่ย เนี่ย
งามได้บ่เนี่ย
ไม่ที
บ่ออกเลยได้บ่
ก้มหลังไม่ได้ครับ เต้นขึ้นอย่างเดียว
อืม
อืม เอาขึ้น เอาขึ้นขึ้น
เอาขึ้นไปเด้อบ่จับเด้อ
เอาขึ้นละขึ้น
ขี่เป็นบ่
เฮ้ย ขึ้นนะ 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 ไอ้ใหญ่ โอ้ยสุดยอดครับ
หาอะไร
เก่งมาก
นั่น
นั่น
เอา
เอา เอาขึ้นบ้าง เอา เออ
โอ้ย
อุ้ยก็จับปากเลย
เด็กหน่อย
เล็กน้อย
มักน้องมักน้อง
เด็กน้อย
มาแล้ว
เด็กน้อยคือออโต้เลย
ขอไปเก็บอันนี้ก่อน
อืม
นั่นที่ย่างอยู่แล้ว
เป็นพ่อเขามากครับ เล่นก็พ่ออย่างเดียวครับ อืม
นั่นนั่นไปเล่นเห็นบอลแต่เจ็ดปีแหละ
นี่เดี๋ยวมาเล่นน้ำเล่นน้ำพีสามปี
สาว
สามปีเออมาเล่นกับพี่
มาเล่นกับพีแล้วเร็ว
โอ้ย
เล่นเล่นน้ำโพอย่างเดียว
<laughs>
แม่พี่มาหาแม่
ดูความน่ารักครับ ตัวเล็กตัวเล็ก
มาหา เอ้ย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 
เอาขึ้น เดิน
ต้องได้ฮัดอันอันนี้เลย
<laughs>
เล่นเนี่ย
มานี่เร็วเร็วเร็วมานี่เร็ว
หาง
มานี่
ไม่ห้อง
มาเอาโต๊ะเนี่ย
โยกหนาทั้งสองเลยเนาะทั้งแม่ทั้งลูก
ยังไงยังไม่
ไม่ได้โยกค่ะ
ขึ้นกูมองยังก่อน
ย่างคือกันเลยแม่นบอกแม่ลูกมันบอก
อืม นะครับลูกอีกเชือกหนึ่งครับปีใหม่ครับพี่ปีใหม่น้องใบข้าว
พี่ปีใหม่
คุณแม่ลูกสองนะครับ
มานมาก
เฮ้ย
แต่มาแล้ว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 
มามานี่มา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 จับมือเร็วจับมือจับมือจับมือ
จับมือกับน้องหน่อยจับมือกับพี่หน่อย
จับมือจับมือจับมือกับเอาโต๊ะก่อน
หนึ่ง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 
พ่อคอนกำลังเก็บขยะครับผมช่วงสองโมงสามโมงครับเก็บ ขยะทำความสะอาดนะครับ โอ้อุดมสมบูรณ์ครับผมหมานแห้งครับเดือลูกสองตัวแล้ว ปูเป้ว่ามีโอกาสได้ครับ ปูเป้คือสิบหมานครับ ทับหลายรอบแล้วครับ อยากได้เหมือนเขาแต่ไม่มีโอกาส
เห็นบ่เห็นบ่พี่เขามาเล่นแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
คือลูกฝรั่งเถอะวะ ผมแม่ แม่ไปทำกับฝรั่งเนาะ นี่
มาขึ้นเอิ้น
เออ
เอิ้น
กอดดีพ่อม
<laughs> กดเนียนตึ๊บ
ย่านตกคือหยัง
เห็นบ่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 
เออ เออ
ตีนกองนี่หงายท้องหลายเที่ยแล้ว แม่อยากได้ ปวดปวดเนี่ยแล้วแต่ว่าหยามันหยำแต่ว่า
ดูความน่ารักนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเนยนะครับเด้อกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอ้เดี๋ยวมีโอกาสมาครับนานๆได้มานะครับ เลยมาหาคลิป
ลุงกระโดดมาก
น้องช้าง มาให้ดูนะครับ ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีลูกช้างนะครับ
ใหญ่หมดแล้ว น้ำมันก็โต
น้ำมนต์ก็โตแล้ว
เก็บได้อีกคน
มาแล้วมาแล้ว
แต่น้องมาเลยน้องมาเลย
นะกินงานได้แล้ว
นั่งทีแล้วเราเราอีแล้วน้ำหนัก แต่ว่าขามันหัก
หางหาง
ครับ ใบข้าวสี่เดือนแล้วครับผมสี่เดือนแล้วกินหญ้าได้แล้วนะครับ
บ่มีตามจริงๆเลยตามบ่มี
สมบูรณ์ดีครับผม น่ารักมากเลย อยากได้สักเชือก
น้องก็ห่าวพี่ก็ห่าว
ต้องมีตาย
คนกระหาวนะครับ สั่งหน่อย กับคนหน่อย ไม่มีกลัวครับลูกช้างเอ๊ะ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 
เออเออเคาะเคาะเคาะเห็นบ่
ไปเดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอะไรหน้านะครับเราก็จะได้ออกทัวร์เหมือนกันนะครับ ไม่กี่วันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ